ไปได้ไหม ครับ ศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้อง เตรียมนำไปฐานจุด
ไป 3 โมง เราไป
วันจางออก บางออก แหลมออก มันก็เบิดไป
อย่างสุดท้ายลงจากฐานนะครับ ไปเจ้าที่เจ้าทางแม่นาธรณีนะครับ ทีมงาน ศ.ราชวงศ์ 1 มันหมานนะ
เสร็จเรียบร้อย ขึ้นสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ หลายๆ อ้ายใหญ่จากมหาชนะชัย ศ.ราชวงศ์ คุณสมนันท์ เป็นสปอนเซอร์ เป็นผู้ติดต่อว่าจ้าง ให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง ไป
ไปได้ไหม
โอ้ย วันก่อนตาเลย ตาเริ่มคนคู่เลย
มันอ่อน โอ้ อ่อนแอเหลือเกินนะครับ ศ.ราชวงศ์ เป็นกำลังใจนะครับ ลุ้นความเบา สู้ฐานเดียวนะครับ ศ.ราชวงศ์
สูงนี่นี่ การหางเลย
เป็นประกันได้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับศ.ราชวงศ์
ยังดันนะครับยังดันครับ เบิ่งกันไป ตอนนี้300ผ่านไป
300ผ่านไปนะครับ ของศ.ราชวงศ์บังที่หนึ่งนะครับ
ปีศาจหาง
คุณเกิบได้หรือไม่นะครับ
55ผ่านไป
มาละ
นะ60ก็ผ่านไป ลงช่องอีกตั้งหาก70ผ่านไป โอ้ยถ้าแม่นแผล80แผลเดียวเนาะ นะ ลงช่องว่าง ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ดาบลงมา ถ้าไม่ต้องเป็นเดือนะครับไปแบบนี้ได้ซ้ำนี่390
โอ้โหเดี๋ยวนะเพื่อนนะครับ390